สวัสดีครับ สวัสดีรอบบ่ายครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ เอาอีกแล้วครับม้าขาว หลุมเดิมฮะหลุมเดิม นะครับ จบชีวิตที่หลุมเดิมครับผมหลุมของเมื่อวานนี้ฮะเมื่อวานเขาก็จบชีวิตตรงนี้นะครับวันนี้จบอีกแล้วฮะ <laughs> นี่ โอ้ ตายแล้ว ต้องเอารถหนักมาดึงครับ ถึงจะขึ้นนะฮะ เดี๋ยวต้องเอาโซ่ดึง เดี๋ยวให้ทอทงดึงให้ครับ นะ มีที่เกี่ยวตะขอหรือเปล่าไม่รู้ ที่เกี่ยวตะขออยู่ไหนเนี่ย มีที่เกี่ยวตะขอไหมเนี่ย ฮะ มันมีที่เกี่ยวตะขอเปล่า ไม่มีอีก ต้องดึงข้างหลังอ่ะถ้างั้นต้องดึงข้างหลัง เดี๋ยวเอารถหนักมาดึง เพราะหน้ามันลงหน้าจมฮะจมไปครึ่งล้อ โยกโยกถ้างั้นโยกถอยหลังด้วย โยกโยกโยกถอยหลัง ข้างหน้าไม่ได้แล้ว ไม่ได้ไม่ได้เอาไปก่อน เดี๋ยวเอารถหนักมาดึง เดี๋ยวน่าจะเป็นผมดึงให้ครับเพราะว่าของผมมันมีตะขอหลัง ส่วนของเล็กสจวตไม่มีตะขอหลังครับ เดี๋ยวเอาโซ่ก่อน มันไม่มีที่ดึง จะดึงได้ไหมจะขึ้นไหม เพราะว่าถ้าแมคโครเดินมาก็เสียเวลาครับ เอาโซ่ดึงครับพี่น้อง <coughs> ไม่งั้นก็จบชีวิตครับ เล็กสจวตนี่จะมีแต่ ตัวดึงข้างหน้า ไม่มีตัวดึงข้างหลังนะครับ เอามาแล้ว อ้าวแมคโครบ่ แมคโครช่วยชีวิตบ่ เอาแมคโครมาแล้วครับเดี๋ยวให้แมคโครก็ได้ เอาแมคโครแมคโคร มาแล้วครับ ต้องให้จานชูช่วยดันฮะ โอ้ ไม่เข็ดครับไม่เข็ดหลุมนี้ไม่เข็ด นะ บ่าวนนท์ นะครับต้องเจอสโลเหลืองเขาให้ ตอนนี้ก็ถึงลูกสุดท้ายแล้วนะครับสระถึงลูกสุดท้ายแล้ว เจ้าอินดี้ก็อยู่นี่ครับ นี่ครับขึ้นมาเรียบร้อยเดี๋ยวขยับรถไป หาแมคโครด้วย นะฮะ หลุมเดิมครับ หลุมที่จมเมื่อวานตอนเย็นนะ บ่าวนนท์ <laughs> จมอยู่หลุมเดียวนี่แหละครับ ตอนนี้ก็ ถึงสระลูกสุดท้ายแล้วครับ ครบ3ลูกแล้วนะ นี่ฮะ วันนี้ก็จานชูก็ตัก <coughs> ตักไปแล้วก็ตักกลับนะครับ <coughs> ความลึกก็อยู่ประมาณ2 เมตรฮะ นี่ครับ เดี๋ยวจะพาเดินไปดูอีก2ลูก นี่ครับฝีมืออาจารย์ชูครับผม ขุดสระได้สวยงามมากนะ เข้ารูปดีมากเลย เขาจะทำเป็น3ลูกเรียงกันครับ1 2แล้วก็3อ่ะเต็มแล้วครับโอ้อะไรติดอยู่ที่ บุ้งกีนู่น นะ ไปไปไป เอาเอาเอา เอา อู้ น่วมฮะน่วม เราดูแล้วเราก็อย่ามาใกล้ตรงนี้ครับเราก็ต้องขึ้นนี่ฮะ ขึ้นมาในแนวหญ้าสีเขียวนี่ครับ เราก็ไม่วิ่งใกล้นะเรารู้ว่ามันน่วมแล้วเราก็ไม่ลงลึก